สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับวันนี้มาเจอกับโหระพานะครับ เพื่อนๆปลูกโหระพาแล้วมันไม่ค่อยแตกยอดใช่ไหมไม่ค่อยบ้าใบเลย วันนี้ผมมีสูตรปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ยเป็นน้ำหมักปุ๋ยที่เราทำเองนี่แหละ เป็นน้ำหมักปุ๋ยที่เราทำเองนะครับเหลือใช้จากในครัวเรือนของเราเนี่ยแหละนะครับ เราไม่ต้องเอาไปทิ้งเนี่ย ไม่มีปุ๋ยคอกนะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศไม่มีปุ๋ยคอก ไม่มีปุ๋ยที่จะมาเร่งใบนะครับ เนี่ย ให้ทำตามนี้นะครับไปดูกันตัวนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ที่ผมอยากจะแนะนำ ที่ผมบอกตลอดเลยนะครับน้ำหมักข้าวบูดนะครับ ในไนโตรเจนเยอะมากนี่นะครับ วิธีการทำก็สามารถไปดูในคลิปผมก็ได้นะครับแต่ถ้าผมจะบอกก็จะเป็นข้าวนะครับ ข้าวปริมาณขนาดนี้นะครับนี่ถ้วย ประมาณครึ่งกะละมังประมาณนี้นะครับแล้วก็หมักใส่กับกะปินะ นี่เป็นกะปินะครับผมไม่ได้คนนะครับผมจะปล่อยไว้ให้เพื่อนได้เห็นกัน เนาะ นี่นะครับมาดูวิธีการใช้งานกันตัวน้ำหมักข้าวบูดตัวนี้นะครับสามารถบอกได้เลยว่าสามารถใช้แทน ปุ๋ยคอกได้อย่างดีนะ อัตราส่วนที่ใช้วันนี้นะครับผมใช้1แก้วนะครับ เทไปเลย นี่แบบนี้ทำการเทผสมกับน้ำนะครับ 2-3 ลิตรนะ นี่ ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้จะเป็นน้ำหมักจากอาหารปลานะครับ น้ำหมักอาหารปลาอาหารปลาเป็นอาหารปลาดุก อาหารน้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับตัวนี้จะมีโปรตีนสูงมากนะครับ ช่วยให้พืชเขียวเนาะเนี่ย ทำง่ายๆนะครับพอหมักไปนานมันก็จะละลายอย่างนี้เลยนะครับเป็นอาหารเม็ดนะ ใช้อยู่ที่1แก้วเหมือนกัน เทใส่ไปเลย เนี่ยมี2ตัวแค่นี้พอนะครับ ใครที่ไม่มีปุ๋ยคอกนะครับไม่มีเวลาหมักปุ๋ยคอก ก็มีอาหารน้องหมาน้องแมวเหลือเนาะมีข้าวเหลืออย่างนี้ก็นำมาหมักนะครับ สามารถใช้แทนปุ๋ยคอกได้สบายๆเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องการหมักนะตัวน้ำหมักข้าวบูดนะครับบอกไว้ก่อนว่าหมักไว้7วันนะครับ ที่เพื่อนหลายคนบอกว่าผมงงว่าตกลงมันหมักไว้7วันหรือว่า1เดือนนะครับหมักไว้7วันเริ่มใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมใช้ไป1แก้ว วันก่อนทำคลิปไปดูนะครับนี่ใช้ไป1แก้วเนาะตัวน้ำหมัก อาหารปลาก็ใช้ไปใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เราใช้ไปเรื่อยๆนะครับพอหมดแล้วไม่ต้องเติมน้ำใหม่นะ ให้เอาข้าวตัวใหม่มาใส่นะครับเพราะว่าน้ำตาลในข้าวตัวนี้มันจะเริ่มหมดไปแล้วนะครับ เนาะ มาเรามารดราดกันเลยใบโหระพาใครไม่แตกยอดใบไม่ค่อยงามนะครับ นำตัวปุ๋ยของเราไปรดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง ปริมาณนะครับปริมาณ มากน้อยไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆกังวล บางคนก็กังวลเรื่องการใช้ เราสารอินทรีย์ไม่ต้องห่วงครับรดไปเต็มที่เลยนะครับรดเช้ารดเย็นก็ได้ เนี่ยรดไปเลย อันนี้ผมไม่ได้รดน้ำเฉยๆเนี่ยใบมันเหี่ยว ต้น กำลังเพาะขยายพันธุ์รดได้ไหมจะทำให้ต้นเหี่ยวใบเหี่ยวไหมรดได้นะครับไม่มีผล เนี่ยรดไปเลยนะครับ ไม่มีอาการข้างเคียงกับพืชใดๆนะครับมีแต่ใบจะโตขึ้นยอดจะแตกได้ดีขึ้นนะครับต้นพริกกำลังเพาะกำลังโตกำลังงามเนี่ยต้นพริกต้นเนี้ยถ้าใครดูตามผมตลอดจะเห็นได้เลยว่ามันยืดยาวมากอันนี้อาทิตย์เดียวเนี่ยนะครับจากที่ ต้นเล็กๆเองนะครับนี่แทงขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปัดเลยแหละเนี่ย รดไปเลย รดน้อยไม่เป็นไรเฮ้ยรดเยอะรดน้อยไม่ได้รดเยอะๆไม่เป็นไรนะครับเนี่ยต้นกล้าขนาดเล็กที่เรากำลังอนุบาลอยู่รดได้ไหมรดได้นะครับ นี่ ผมก็เทใส่ไปเลยแล้วก็ค่อยรดน้ำตามนะครับ เนี่ย ต้นกล้าผักของเราได้น้ำหมักของเราใส่เข้าไปมันจะมีความสมบูรณ์มากๆเพื่อนๆดูว่า สมบูรณ์มากๆเลยนะนะครับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการเร่งใบนะครับบำรุงพืช กับเพื่อนๆของเราที่อยู่ที่ถามมาว่าอยู่ต่างประเทศนะครับไม่มีปุ๋ยคอก ไม่มีขี้วัวทำอย่างไรดีนะครับก็ทำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปได้เลย เนี่ยใช้ได้ดีเหมือนกัน ไม่ดีเหมือนกันหรอกดีดีดีไม่น้อยกว่ากันเลยนะครับ ดีมากเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าที่ผม แนะนำที่ให้ทำปุ๋ยไปมันจะไม่มีประโยชน์นะครับผมได้ทำการทดลองไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นน้ำหมักจากอาหารจากปลาทะเลนะครับผมใช้ในปริมาณเยอะเกินไปทำให้ใบไหม้ นี่นะ เห็นไหมใบไหม้นะครับแต่โซนฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็ใช้ในปริมาณปกตินะครับเมื่อแก้วเมื่อกี้เลยนะครับใช้1แก้ว กับอัตราส่วนน้ำ2ลิตร ใบไหม้เลยเนี่ยดูแต่ถ้าครึ่งแก้วนะครับอัตราส่วนน้ำ2ลิตรก็จะเป็นอย่างนั้นเลยใบงามมากนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์แล้วก็ง่ายก็กดแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับ แชร์ไปให้กับเพื่อนๆเกษตรเราได้ดูเนาะ เผื่อบางคนบางท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นคลิปเนาะก็ยังทำไม่เป็นนะครับ มัวแต่ไปกังวลเรื่องการใช้น้ำหมัก จากขี้วัวต้องหาขี้วัวอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะทำน้ำหมักที่มีธาตุไนโตรเจน ได้เหมือนกับน้ำหมักขี้วัวได้เหมือนกันเนี่ยนะครับ ดีมากๆเลยนะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ กับ วิธีการทำเกษตรรูปแบบเกษตรอินทรีย์แบบ 100% วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ